พระพุทธรูปแบบนี้ครับอันนี้ภาพนี้ปรากฏมานานแล้ว จริงๆจะมีพระพุทธรูปนาคปกอีกจำนวนมากมายตอนนี้ย้ายไปพิพิธภัณฑ์หมดนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือฐานทุกทีที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ถูกไหมครับกับพระพุทธรูปสมัยโบราณนะครับที่ สมัยไหนครับอันนี้ อยุธยาและสังเกตไหมครับว่านี่คือพระประธานอยุธยาที่สร้างขึ้นจากหินทราย ในสมัยของพระนารายณ์ เห็นหน้าพระนารายณ์ไหมครับ ก็วิหารเพิ่งสร้างครับ นี่อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหลังนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าหน้าแบบนี้คือหน้าอยุธยาเราจะเห็นหน้าแบบนี้เต็ม วัดมหาธาตุเลยไปใครไปเห็นก็เห็นเพราะฉะนั้นจะไปบอกว่าคนที่สร้างพระพุทธรูปเนี่ยจะต้องเป็นพอเห็นหินทรายปุ๊บจะต้องบอกเป็นอยุธยาตอนต้นเลยไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเวลาไหนแต่ความพีคความสวยที่สุดของอยุธยาดูที่หน้าใบนี้ครับ นี่คือความสวยที่สุดของเรียกว่าเราไม่รู้ยุคไหนนะแต่ว่าถ้าพูดว่าอยุธยาดูหน้าใบนี้ครับ อย่าดูจมูกนะฮะท่านโดนลิงกัดไป นะครับอ่ะวนสักรอบไหมครับไม่เคยมีใครอะ ทันไหม ทันเอาไปเลยครับได้ครับเดี๋ยวจะพาวนดูทักษิณาวัดสักรอบ